เอาเลยครับผมกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม <coughs> เสียงหายเลยวันนี้เรากลับมาใน Roblox Fisch อันนี้เช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน part ที่สิบเก้าแล้วนะครับผม part นี้เรามาเตรียมพร้อมก่อนอัปเดตครั้งนี้ใหญ่ในครั้งที่สองของปีนี้กัน นะครับผมหรือที่เรารู้จักกันคือมาเรียนาวิวนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ คูณโชค สองจุดห้า นะครับผม แล้วก็อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าอันนี้ผมอัดในแท็บเล็ตนะครับผมไม่ไม่ใช่ในมือถือนะเป็นคลิปพิเศษ นะครับผมอัดไอ้นี้บ้างอะเนาะ อืม จอมันใหญ่ไม่เล่นลำบากสำหรับผมเองนะผมว่าจอมันใหญ่ ซึ่งผมได้ทำการไปดูเอ่อเซิร์ฟ test มาแล้วนะครับผม เซิร์ฟ test คือ มันจะมีเรือดำน้ำมาแล้วแหละนะครับผมก็เดี๋ยวตอนสองทุ่มเดี๋ยวผมค่อยมาอัดคลิปอีกทีหนึ่ง ขณะนี้ก็เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะปล่อยช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับผม อืม ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่เกาะ มุสบูสก่อนนะครับผม ซึ่งเวลาฝนมันตกเนี่ยผมไม่ชอบหรือมันกระตุกนะครับ มันก็กระตุกอยู่ทุกอย่างเลย เกาะบูสวูดอยู่นี่ อีกไม่นานมากแล้วครับผมไม่นานเกินรอนะครับผม ก็ไม่แน่อยู่หรอกว่าเขาอาจจะบิดไหมนะครับผมเพราะอัปเดตที่แล้วอัปเดตอีกทีนึงก็สามทุ่มสิบนาทีเลย กว่าจะอัปเดตมานะครับผม อัปเดตนี้ต้องมาแหละเพราะว่ามันใหญ่แล้วนะอัปเดตใหญ่อัน แล้วก็หวังอย่างเดียวคือให้มี อี พี คูณสองนะฮะแต่ว่า ตอนผมไปดูในเซิร์ฟ test มา อี พี คูณสองมันไม่ขึ้นดิ อันนี้ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่รู้คือ โคตรกระตุก ใช้โทเทมขวัญแล้วกันจะได้ลดการกระตุกไปนิดนึง ไหมนี่ โอ้โห ค่าปิง เยอะมาก นี่ <coughs> ขวดใหม่ ยี่สิบห้า นาทีนี้นะครับ ก็จะเป็นคูณสามโชคนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปที่บ่อคาเคนกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปตกคาเคนกันนะฮะวันนี้
น้องจะกินได้ยัง ฮะ เห็นไหมเล่นในแท็บเล็ตสบายจะตาย
กระตุกกว่าเดิม
มันมัน จอยมันต่ำลูก
เฮ้ย พวกนี้นี่
แม่จะกินได้ยังแม่ทำให้
กินแล้ว
แม่ซื้อหนังไก่มากัน หนังไก่ทอด
เสียบ
เดี๋ยวทำให้หนังไก่นิดเดียว แป๊บเดียว มาม่ามันไม่นาน
โอ้ อันนี้จริงๆตกมาเยอะกว่านี้ครับ แต่ว่า <coughs> เผื่อรีเซ็ต ไหนๆก็แล้ว เดี๋ยวเราไปนั้นดีกว่า ไปตก ไปตกปลาที่หลังฟอร์ซาเคนว่ะ มันจะมีอยู่ที่หนึ่ง ผมเพิ่งไป เพิ่งรู้นี่แหละว่ามันมีแป๊บนึงแป๊บนึง เออ แล้วผมจะ ทำไมเสียเวลา มีหอยเยอะ <coughs> โอ้ย เสียงหายหมดแล้วแม่ เอา หายไปไหนอะ เอ้า หาย เอ้า อะไรนี่ สงสัยเน็ต ใช่ ผมก็อยู่ที่เน็ต เอ้า What ผมมานั่งขัดสมาธิอะไรใต้น้ำเนี่ย โอ้โห
ผมจะทำให้แป๊บเดียวตรงนี้
อืม เออ มันไม่ไปเลย <laughs> เอาไงดีอะ อ้าว อะไรเนี่ย มันต้องรอสักพักเลยแหละนะครับผม คือ <coughs> เน็ตดีเกิน อ๋อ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  หล่นใต้น้ำแล้วเหรอ อ๋อ แล้วผมก็ว่ายน้ำได้เฉย ไม่ต้องใส่อุปกรณ์ดำน้ำเลยทั้งสิ้นเลยครับ โอ้โห สุด โห เน็ตดีจังอะ <coughs> โอ้ย เสียงหาย <coughs> เออ กว่าจะได้นั่ง โอ้โห ว่านี่เดี๋ยวเราจะทำการรีเวลาไปพลางๆนะครับ ไม่ต้องไปตกแล้วมั้งเนี่ย กระตุกขนาดนี้ เออเดี๋ยวผมพามาดูจุดหนึ่ง เรามาที่เกาะโฟซาเคน <coughs> ไอเสียงเสลดไม่เกี่ยวนะ <coughs> โอ้โห กระตุกจัด <coughs> โอ้ย เสลดเยอะจังวะ นี่นะครับผมมีน้องแมวด้วย นี่ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะ <coughs> นั่นแหละก็คลิปนี้เป็นคลิปแบบสั้นๆไม่มีอะไรมากนะครับผม มันไม่น่าสั้นนะสิบกว่านาทีเนี่ย ไม่ได้เปิดกราฟิกสุดเทีย เปิดกราฟิกแค่หนึ่งเอง กระตุกนะ กระตุกความมือถืออีกผมบอกให้ ไม่รู้ในคลิปกระตุกไหมแต่ในที่ผมอัดนี่คือโคตรกระตุกเลย <coughs> ถ้าอัด Minecraft น่าจะเห็นผล อืม ดูที่ค่าปิงครับผม เหมือนตอนผมเล่นเล่นคอมเลย ตอนก่อนจะอัปเกรดเครื่องขึ้นมานิดนึงอะนะ ค่าปิงแบบนี้เลย มาทำอะไรไหนเนี่ย เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันที่เกาะมูสวูดนะครับผม
ไปกินก่อนลูกไป น้ำแห้งแล้วใช่ไหม
มาหนึ่งมาหนึ่ง
เดินตามมาเลยนะ
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปกันตรงนี้แล้วกันนะครับผม โอ้ยเนาะ กระตุกมากเลย เฮ้ยโคตรกระตุกเลยผมพูดจริงนี่ไม่ได้พูดเล่นเลย โอเค เอาเป็นว่าในคลิปนี้ต้องจบไว้เพียงเท่านี้กันละกันนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม ไปละ บ๊ายบาย